โง่ในสายตาเธอ ก็รู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ รู้เบิดว่าเจ้ามีไผ แกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้าลา
ครับผม วันนี้เราก็มาแพ็ค กัญชากันนะครับ อันนี้เราสิเอาไปเฮ็ดอันนี้เราเราสิเอาไปเฮ็ดอาหารนะครับ ผมก็จะแพ็ค เป็นที่แบบนี้ต่อหนึ่งที่ต่อหนึ่งที่นะครับ เดี๋ยวเรามาแพ็คกันนะครับ มาเป็นหมูแพ็คกัน ถ้าแพ็คเสร็จแล้วเดี๋ยวผมสิไปเฮ็ด อาหารให้เบิ่งนะครับว่าใบสมุนไพรนี้สามารถทำเมนูอะไรได้บ้าง วันนี้เดี๋ยวผมจะสอนทำหนึ่งเมนูนะครับ คอยติดตามแช่ตู้เย็นเลย หรือว่าใส่กล่องไม่ให้โดนอากาศนะครับ ใส่กล่องไม่ให้โดนอากาศ มันก็สิบ่เหี่ยวนะครับ มันจะอยู่แบบนี้ได้โดนนะครับ ก็จะอยู่ได้นานนะครับ วันนี้ Chef Family จะมานำเสนอเมนูอะไรรู้ไหมครับ เมนูวันนี้จะมามาทอดสมุนไพรนะครับ ทอดสมุนไพรกับน้ำยำแซลมอนวาซาบิแบบอร่อยๆนะครับ ท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าพืชสมุนไพรใบกัญชาเนี่ยสามมีมีมาตั้งแต่ นานสมัยแต่ยุคไหนแล้ว เดี๋ยวบางท่านอาจจะไม่ทราบว่า ใบกัญชาเนี่ยสามารถ ทำเมนูอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้เชฟจะมาสาธิตการทำ เมนูจากใบกัญชานะครับ ว่าใบกัญชาเราจะทำเป็นเมนูอะไรนะครับ มาดูวัตถุดิบก่อนครับผม วัตถุดิบขั้นตอนแรกนะครับ การเตรียมแป้งเลย เราก็จะมีแป้ง ทอดกรอบนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำจิ้มของเขานะครับ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บอูมามิ น้ำมะนาว พริก แซลมอน แล้วก็ หอมกระเทียม แล้วก็ผักชีนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาดูการผสมแป้งกันเลยนะครับ แป้งนะครับ เราก็จะใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำเข้าไปทีละครึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยคนนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ว่าคนจะชอบแป้งแบบเคลือบมากหรือเคลือบน้อยนะครับ แต่ผมจะทำแบบเคลือบแบบบางๆและยังเห็น ใบเขียวๆอยู่นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ น้ำก็น้ำเปล่าธรรมดาเลยครับ ถ้าใครอยากใช้น้ำเย็นก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผสมแป้งก่อนนะครับ ครับผมใบกัญชาที่เราได้มาแล้ว เราก็นำมาทำความสะอาดนะครับ ล้างให้สะอาด ด้วยน้ำเปล่าของเรานะครับ ล้างให้สะอาดเลย นะครับ ครับผมต่อไปเป็นวิธีการทอดนะครับ ทอดใบกัญชา เราก็จะใช้ไฟที่ไฟกลางนะครับ ไฟกลาง แป้งที่เราเตรียมมาเมื่อกี้แล้วนะครับ เราก็จะใช้ใบกัญชา หนีเข้าไปโอ้ยขอโทษนะครับหนีเข้าไปจุ่มแป้งจุ่มที่แป้ง แล้วก็ไปแกว่งในน้ำมัน แป้งแล้วแกว่งในน้ำมัน จุ่มแป้งนะครับ ไปแกว่งในน้ำมัน นะครับผมต่อไปนะครับหลังจากที่เราทอดใบกัญชาเสร็จแล้วเรามาทำน้ำยำสูตรพิเศษของ Chef Family กันนะครับว่าของ Chef Family เนี่ยสูตรน้ำยำที่ทานกับใบกัญชาเขาใส่อะไรกันบ้างครับมาดูใกล้ๆครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะใส่น้ำปลาเข้าไป ต้องมีช้อนแบบนี้นะครับ น้ำปลา หนึ่งช้อนตวงนะครับ แล้วก็นี่อะไรครับน้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะโดยประมาณนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็บี้กันบี้ให้มันเข้ากันนะครับ บี้น้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาให้เข้ากัน ครับใส่พริกลงไป นะครับ พริกจินดาแดงนะครับหรือพริกขี้หนูสวนก็ได้นะครับ ใส่พริกเข้าไป ต่อไป บีบมะนาวครับ ใช้มะนาวหนึ่งซีกนะครับ สองซีกนะครับ สามซีกนะครับ ต่อไปแล้วคนให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่ อูมามิครับ คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ที่เด็ดของเราคืออะไรนะครับวาซาบิครับ ใส่วาซาบิเข้าไปนะครับชอบมากชอบน้อยใส่ตามชอบนะครับ ใส่วาซาบิเข้าไป ใส่วาซาบิแล้ว ใส่แซลมอนหั่นเต๋าครับ แซลมอนหั่นเต๋าครับ เรียบร้อยแล้วใส่ผักครับ ครับผมต่อไปเป็นการจัดจานของผมนะครับผมก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นน้ำจิ้มบ๊วยเจียนมัสตาร์ดบ๊วยเจียนมัสตาร์ดกับถั่วพีนัทนะครับต่อไปเราก็จะเสิร์ฟกันนะครับผมก็จะเอากัญชาทอดกรอบเรามาวางข้างในนี้นะครับสวยๆนะครับ กัญชาทอดกรอบของเรา วางเข้าไป แล้วก็จะเสิร์ฟกับน้ำยำสูตรพิเศษของเรานะครับก็คือน้ำยำสลัดวาซาบินะครับน้ำยำสลัดวาซาบิ อ่าแซลมอนวาซาบินะครับต่อไปนะครับ ผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กัญชา กัญชากรอบนะครับ กับยำสลัดแซลมอนวาซาบินะครับ วันนี้ ทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นว่ากัญชาสามารถทำเมนูอะไรได้บ้างนะครับ กัญชาเป็นพืชที่ทุกท่าน คุ้นเคยกันดีนะครับ วันนี้ทางช่อง Chef Family ก็ได้มารังสรรค์เมนูให้ทุกท่านได้ดูแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อดูคลิปใหม่ๆของผม และเป็นกำลังใจให้ช่อง Chef Family ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกหลายๆอย่างให้ทุกท่านรับชมครับ ขอบคุณครับ
จบแบบเท่ๆย่างออกลันเวความฮักสองเฮา ยินดีนำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเศร้าลงหลุม